สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะวันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่ๆวันนี้แม่บ้านนะคะพี่คะพบกันเช่นเคยกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะคะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 นะคะพี่ๆฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะสำหรับช่องทางในการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 นะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่คะสนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามานะคะพี่ขาเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์แอดไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ๆที่สะดวกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้ได้เลยจ้ะเดี๋ยวแม่บ้านจะส่งพัสดุให้รอบบ่าย 2ของทุกวันค่ะ วันนี้ก็มีพระพี่รับชมกันนะคะพี่ขาพบกับ EP แบ่งปันยามเย็นของเรานะพี่นะ400 บาท 3 องค์ 1,000 ค่ะพี่ ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ1องค์2องค์แม่บ้านส่งให้ทุกรายการค่ะ ถูกอกถูกใจนะจ๊ะพี่จ๋าติดต่อกันเข้ามานะพี่นะเรามาดูหมายเลขที่1นะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขาเหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อหน้าเสือเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่นะ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะคะพี่ขา เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่นะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขาสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็น400 บาทนะคะพี่นะหมายเลขที่2ค่ะพี่เป็นพระกลีบบัวนะคะพี่นะ หลวงปู่บุญค่ะพี่เป็นกลีบบัวหลวงปู่บุญนะคะพี่ขาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่นะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่กลีบบัวหลวงปู่บุญเนื้อเมฆพัดนะคะ กลีบบัวเก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยนะพี่นะที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่ๆที่ถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะพี่นะ เก่าสวยค่ะพี่เป็นกลีบบัวเนื้อเมฆพัดหลวงปู่บุญแบ่งปันอยู่400 บาทค่ะหมายเลขที่3เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะพี่นะปู่ทิมลงยาค่ะพี่เสมาหลวงปู่ทิมลงยานะคะพี่นะเป็น ปีพ.ศ. 2518 นะคะพี่ขาเนื้อหานะพี่นะ เก่าสวยสภาพใช้แบบนี้เลยค่ะพี่ หลวงปู่ทิมลงยานะคะพี่ขา เก่าสวยสภาพใช้ค่ะแบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400 บาทนะคะพี่ขา3องค์ 1,000 ค่ะ พี่ๆที่ถูกใจสนใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ400 บาทนะคะพี่นะนี่ค่ะพี่ปีพ.ศ. 2518 ค่ะแบ่งปันใน EP แบ่งปันยามเย็นของเราพบกันทุกวันนะพี่เนาะ5 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะหมายเลขที่4เป็นครุฑนะคะพี่ขาครุฑหลวงปู่เสงนะพี่นะ อ่ะเนื้อหาเก่าๆค่ะพี่ ครุฑหลวงปู่เสงนะคะพี่ขา เก่าแบบนี้เลยนะคะพี่นะ ครุฑปู่เสงค่ะพี่เก่าสวยนะคะ แบ่งปันอยู่400 บาทนะคะพี่นะอุ้ยลูกจ๋าขอโทษค่ะพี่จ๋ากราบขอโทษขออภัยนะคะพี่นะอ่ะนี่เป็นครุฑหลวงปู่เสงนะคะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะพี่นี่นะคะ กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะพี่ครุฑปู่เสงปทุมธานีนะคะพี่นะ เก่าสวยเลยค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC นะพี่นะที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลขที่5เป็นรูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะ รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ค่ะมีชื่อนะพี่นะเดี๋ยวชมรายละเอียดเนื้อหากันนะคะ รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะ เก่าสวยเลยนะคะ นี่ค่ะพี่รูปหล่อหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่นะอ่ะใต้ฐานนะคะพี่ มีร่องรอยการเขียนชื่อหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่มาแบบนี้นะคะพี่ขาแบ่งปันนะพี่นะแบ่งปันพี่ FC เลยค่ะ400 บาทค่ะหมายเลขที่6เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะพี่นะรูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์สีทองเก่าสวยนะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาความเก่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆแบ่งปันเลยนะพี่นะหมายเลขที่6 400 บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 กันไปเลยจ้าถูกอกถูกใจต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลขที่7นี่ค่ะพี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเช่นกันนะคะพี่นะเก่าสวยเลยค่ะ อ่ะ นี่นะคะพี่ขารูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข7ค่ะ เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่นะใบหน้าใบตาประมาณนี้นะพี่นะ ด้านข้างนะคะ เก่าสวยค่ะพี่แบ่งปันเลยค่ะพี่แบ่งปันอยู่ที่400บาทนะคะพี่นะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินหมายเลข7ค่ะหมายเลขที่8เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่นะ พระรอดเนื้อดินค่ะพี่ขาเนื้อหาแบบนี้เลยค่ะ เก่าสวยค่ะพี่เป็นพระรอดเนื้อดินนะคะพี่นะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่ขา แบ่งปันเลยพี่นะอยู่ที่400บาทหมายเลขที่8ค่ะหมายเลขที่9นะคะพี่เป็นเหรียญพรายกระซิบวัดดอนค่ะพี่ เหรียญกลมนะคะพี่ขาเหรียญพรายกระซิบวัดดอนค่ะ นี่นะคะเนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะพี่ขาเก่าๆเลยค่ะเหรียญพรายกระซิบนะคะพี่ขา วัดดอนค่ะพี่เก่าสวยนะคะแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะพี่ ถูกอกถูกใจพี่ๆสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ แม่บ้านนะคะ1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะ ติดต่อกันเข้ามานะพี่นะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ หมายเลขที่10ค่ะ เหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะพี่ขาเก่าสวยเลยค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆนะคะพี่ขาสภาพใช้ค่ะพี่เนื้อหาประมาณนี้เลยค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นั่นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะพี่ขา แบ่งปันพี่ FC ที่400บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่400บาทหมายเลขที่10ค่ะ11นะคะพี่น่าเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรค่ะพี่พระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะพี่นะ นี่ค่ะ400บาทค่ะพี่แบ่งปันพี่ FC เลยนะคะ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะพี่นะหมายเลข11ค่ะ เก่าสวยนะคะ แบ่งปันพี่ๆที่400บาทค่ะพี่3องค์ 1,000 นะคะ ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะ400บาทนะคะพี่นะหมายเลข12เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะพี่นี่นะคะเหรียญหล่อเก่าสวยค่ะพี่เป็นหลวงปู่สุขพิมพ์สี่เหลี่ยมเล็กๆนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขนะคะพี่นะ ด้านหลังมีร่องรอยการจานค่ะพี่เก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ หล่อปู่สุขหลังจานหมายเลขที่12ค่ะพี่400บาทค่ะหมายเลข13เป็นพระปิดตานะคะพี่นะปิดตาพิมพ์ห้าเหลี่ยมด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ค่ะเหมือนมี ร่องรอยการจานหรืออะไรสักอย่างเดี๋ยวชมอีกทีเนาะพี่เนาะ นี่เป็นปิดตาหมายเลข13ค่ะ เก่าสวยนะคะพี่นี่ค่ะด้านหลังเป็นรอยลงรักนะคะพี่ค่ะ รักย่นๆเหมือนมีรอยจานแบบนี้เลยค่ะพี่ ปิดตานะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพิมพ์ห้าเหลี่ยมลักย่นมีหลังจานค่ะพี่แบ่งปันที่400บาทค่ะ14นะคะพี่14เป็นปิดตาคุกลักนะคะพี่ขาพุงป่ององค์เล็กลักย่นย่นด้านหลังแบบนี้เลยค่ะพี่อ่ะชมเนื้อหานะคะพี่คะ นี่เป็นหมายเลขที่14นะคะพี่นะพระปิดตาหมายเลข14ค่ะ400บาทนะคะพี่นะดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วก็ติดต่อแม่บ้านกันเข้ามานะคะพี่ถูกอกถูกใจสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ 084-915-8065 นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ สนใจนะคะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะอ่ะ400บาทนะพี่นะหมายเลข15ค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาพ่อเงินนะพี่นะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่นะ นี่ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินสภาพนี้เลยนะคะ เก่าสวยเลยค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะพี่นะเนื้อหาค่ะพี่ เก่าๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะ นี่ค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะพ่อเงินวัดดอนยายหอมสภาพใช้นะพี่นะหมายเลข16ค่ะเป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะคะพี่ขาพระกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกะเบานะคะพี่นะ เนื้อหาพระกิ่งค่ะพี่นี่เลยพี่จ๋าเก่าแบบนี้นะพี่นะ กิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะพี่ เก่าสวยนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาค่ะพี่จ๋า400 บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจพี่ๆนะคะต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่400 บาทนะพี่นะ อ่ะหมายเลข17เป็นนางพญาเนื้อสีดำค่ะพี่ องค์นี้เป็นนางพญาเก่านะคะพี่ขาเนื้อสีดำค่ะแบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ เก่าสวยนะคะพี่นะ นางพญาเนื้อหาสีดำค่ะพี่เก่าๆแบบนี้นะคะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่หมายเลข17 400 บาทค่ะหมายเลข18นะคะพี่ขา18เป็น พระผงหลวงปู่บุญนะคะพี่นะด้านหลังมีร่องรอยกันจานแบบนี้ค่ะพี่ พระเนื้อผงนะคะพี่ขานี่ค่ะเป็นผงเก่าๆแบบนี้นะพี่นะ พระเนื้อผงหลวงปู่บุญนะคะ เก่าสวยค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่ขาด้านหลังมีรอยจานชัดสวยแบบนี้ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะเก่าสวยค่ะพี่3องค์ 1,000 ค่ะหมายเลข19เป็นพระวัดพลับนะคะพี่ขาเอ้ยพระเนื้อผงเนาะพี่เนาะพิมพ์สมาธิเป็นแบบนี้ค่ะพี่อ่ะ เป็นเนื้อผงเบาๆนะคะพี่ขาวัดพลับหรือเปล่านะพี่นะแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะวัดพลับเนื้อผงนะคะพี่ นี่ค่ะเก่าสวยนะพี่นะพระวัดพลับค่ะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่นะ อ่ะ400 บาทนะคะพี่นะพระวัดพับหมายเลข19ค่ะหมายเลข20เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขา ด้านหลังมีลายยันนะพี่นะอ่ะมาแบบนี้นะคะพี่ขา นี่ค่ะพี่เก่าๆเลยค่ะพี่ขาพระปิดตาหลังลามีลายยันค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่นะพระปิดตาค่ะ แบ่งปันพี่พี่ FC เลยนะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่ที่400 บาทค่ะ พี่ๆชมคราบความเก่านะคะพี่ขาองค์นี้เก่าสวยเลยค่ะพี่ มาแบบนี้นะคะพี่ขาลงให้พี่ได้รับชมกันแบบนี้ค่ะพี่ พระปิดตานะคะพี่ขา400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะคะหมายเลข21ค่ะ21เป็นเหรียญหล่อนะคะพี่ขาเจ้าสัวนะพี่นะเขาเขียนว่าวัดรอนพัทลุงนะคะพี่ขาแม่บ้านได้มาแบบนี้ค่ะพี่ ชมรายละเอียดนะคะพี่หน้านี้ค่ะ เนื้อหาเก่าสวยนะคะพี่หน้านี้ค่ะพี่เก่าๆแบบนี้เลยจ้ะ แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่หน้า3องค์ 1,000 ค่ะ ถูกอกถูกใจค่ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่แบ่งปันนะคะพี่นะ400 บาทค่ะหมายเลข22ค่ะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายนะคะพี่ค่ะพ่อบ่ายวัดช่องลมค่ะพี่อ่ะชมรายละเอียดนะคะพี่นะเหรียญหล่อหลวงพ่อบ่ายพี่ค่ะ พ่อบ่ายวัดช่องลมเนื้อหาเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะพี่ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อบ่ายวัดช่องลมนะคะพี่แบ่งปันพี่ FC ที่400 บาทนะคะพี่คะเก่าสวยค่ะพี่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 หมายเลข22ค่ะ23นะคะพี่น่าเป็นเหรียญพ่อท่านเขียวค่ะพี่คะ เหรียญพ่อท่านเขียวปี 2513 นะคะพี่ นี่ค่ะ เหรียญพ่อท่านเขียวสภาพใช้ค่ะพี่ เก่าสวยเลยค่ะ นี่ค่ะพี่ ปี13วัด นี่ค่ะพี่ แบบนี้นะคะพี่ขา เหรียญพ่อท่านเขียวนะพี่นะ แบ่งปันพี่ๆ FC อยู่ที่400 บาทค่ะพี่ หมายเลข24เหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะพี่ขา เก่าสวยนะพี่นะ เป็นพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะพี่ เก่าๆเลยค่ะพี่ขา เหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมนะคะ แบ่งปันพี่ๆ FC เลยค่ะพี่จ๋า แบ่งปันอยู่ที่400 บาทนะคะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ เนื้อหานะพี่จ๋าเก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมเก่าๆสภาพใช้นะคะ นี่ค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะพี่ หมายเลข24 400 บาทนะคะพี่นะ เก่าสวยค่ะ 25 เป็นสมเด็จเก่านะคะพี่นะ สมเด็จเก่าค่ะพี่จ๋า เก่าสวยแบบนี้เลยนะคะพี่ๆชมเนื้อหารายละเอียดนะคะ นี่ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่ สมเด็จเก่านะคะพี่นะ หมายเลขที่25ค่ะพี่จ๋า มาแบบนี้นะคะพี่ขา มี เนื้อหาประมาณนี้ค่ะพี่เก่าๆนะคะ 400 บาทค่ะพี่ๆถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ นี่เป็นสมเด็จเก่านะพี่นะ หมายเลขที่25ค่ะ แบ่งปันอยู่400 บาทค่ะพี่ 26ค่ะพี่จ๋า เป็นสมเด็จเก่านะพี่จ๋า องค์ออกสีเขียวๆแบบนี้นะคะพี่นะ สมเด็จเก่านะคะพี่ขา องค์สีเขียวค่ะพี่ ออกเขียวๆเนาะ นี่ค่ะพี่เก่าสวยนะคะพี่นะ นี่ค่ะ อ่ะ สมเด็จเก่าเนื้อออกสีเขียวๆนะพี่นะเนื้อหาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่นะคะ เก่าสวยนะพี่นะแบ่งปันอยู่ที่400บาทหมายเลข26ค่ะ27นะคะพี่ขามาแบบนี้ค่ะพี่400บาทนะคะพี่นะอ่ะเป็นสมเด็จเก่าแล้วกันเนาะพี่เนาะองค์เล็กๆนะคะพี่ขาเนื้อ มันๆแบบนี้เลยค่ะพี่นะแตกลายงาเต็มๆเลยค่ะพี่จ๋า เก่าสวยค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่นะหมายเลข27 400บาทค่ะพี่ ถูกอกถูกใจนะคะพี่ขาสามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะ400บาทนะพี่นะ3องค์ 1,000 ค่ะ นี่ค่ะแบ่งปันเลยจ้ะพี่จ๋าหมายเลขที่28นะพี่นะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวค่ะ เต่าปู่หลิวนะคะพี่เก่าสวยค่ะพี่จ๋าเป็นเต่า รุ่นน่าจะเป็นรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ เต่าปลดหนี้หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะพี่นะ เนื้อหาแบบนี้นะคะพี่ขามาในเลี่ยมค่ะพี่ พี่รับไปได้เลี่ยมนะคะพี่ขาแบ่งปันพี่ FC ที่400บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะ ถูกอกถูกใจนะคะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะ นี่ค่ะพี่เนื้อหาประมาณนี้เลยนะคะพี่นะ เต่าหลวงปู่หลิวรุ่นปลดหนี้ค่ะพี่400บาทนะคะพี่นะ อ่ะหมายเลขที่29เป็นลิงนะคะพี่ขา ลิงเนื้อทองผสมนะพี่นะเป็นลิงหล่อโบราณค่ะพี่ เนื้อทองผสมองค์ใหญ่อยู่นะคะพี่ขาความสูงราวๆ2นิ้วนะพี่นะ เป็นเนื้อหาประมาณนี้นะพี่จ๋าแม่บ้านให้ดูคร่าวๆนะพี่นะ อาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะพี่ขานี่ค่ะพี่ ลิงหล่อโบราณนะคะพี่ขา เนื้อโลหะนะพี่นะน่าจะเป็นพวกทองผสมเนื้อทองผสมพวกนี้นะคะ นี่ค่ะพี่ นี่ค่ะพี่ขาเป็นลิงนะพี่นะตัวใหญ่นะพี่นะแบ่งปันที่400บาทค่ะหมายเลขที่30ค่ะพี่เป็นพระปิดตานะพี่จ๋าสายวัดสะพานสูงค่ะพี่จ๋าองค์ใหญ่นะพี่นะองค์นี้ใหญ่นะคะพี่ขา อ่ะเนื้อหานะคะพี่นะเก่าสวยแบบนี้เลยค่ะพี่ แบ่งปันที่พี่ FC นะคะ นี่ค่ะพี่ หมายเลขที่30นะคะ เป็นปิดตาสายวัดสะพานสูงค่ะพี่ เก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่ขาเนื้อหานะพี่นะ ใต้ฐานเหมือนมีเป็นตะกรุดหรืออะไรสักอย่างมีเป็นรูเข้าไปนะพี่จ๋า นี่ค่ะแบ่งปันเลยค่ะพี่400 บาทนะคะพี่นะ หมายเลข31ค่ะพี่เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะคะพี่ขามาพร้อมกันเลี่ยมนะพี่นะพี่ๆรับไปได้เลี่ยมนะคะพี่ขาเก่าสวยค่ะพี่ปู่ทวดเนื้อว่าน400 บาทนะคะพี่นะ ชมเนื้อหานะพี่นะ เก่าสวยแบบนี้ค่ะพี่นี่นะคะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนื้อหาเก่าๆนะคะพี่ แบ่งปันพี่ๆ FC ที่400 บาทค่ะ3องค์ 1,000 นะพี่นะ ถูกอกถูกใจค่ะพี่สามารถต่อสายทักไลน์กันเข้ามาค่ะพี่ค่ะ400 บาทค่ะ เช่นเคยนะคะพี่ๆฝากพี่ที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะแม่บ้านขอกราบขอบพระคุณทุกสายเรียกเข้าทุกรายการตอบรับนะคะพี่ๆทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้แม่บ้านนะคะพี่คะ กราบขอบพระคุณพี่ๆ FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะนี่ค่ะพี่400 บาท3องค์ 1,000 นะพี่นะสำหรับ EP แบ่งปันยามเย็นของเราค่ะพบกัน นี่เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อนะพี่นะ 084-915-8065 ค่ะมีบริการเก็บเงินปลายทางส่งฟรีไม่มีบวกเพิ่มนะคะสนใจค่ะพี่ขาสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่แม่บ้านนะคะพี่ขา1องค์2องค์ส่งให้ทุกรายการค่ะพี่ขาวันนี้ก็รบกวนพี่ๆนะคะดูให้ใช่ด้วยชอบคิดให้ดีตัดสินใจให้ดีก่อนปิดจ้ะวันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดทำอะไรไม่ถูกต้องหรือรูปภาพไม่ชัดเจนนะคะพี่ขากราบขอโทษขออภัยค่ะ ขอจบคลิป EP แบ่งปันยามเย็นไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า